สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Lloyd Style นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำมือใหม่เกี่ยวกับตำแหน่งในเกม League of Legends Wild Rift พร้อมกับบอกลักษณะการเล่นแต่ละตำแหน่งจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยแว่นตา Ophtus ผู้สนับสนุนใจดีที่ช่วย support ช่อง Lloyd Style ในการทำคอนเทนต์ LoL Wild Rift เสมอมา แว่นตาที่ดีที่สุดสำหรับเกมเมอร์กรอบแว่นเนี่ยเบาบางสบายเหมาะกับการใส่เล่นเกม ตัดเป็นเลนส์สายตาได้ด้วย ราคานะครับสมเหตุสมผลมีช่องทางในการสั่งซื้อมากมาย ซึ่งนอกจากจะสั่งทางออนไลน์ได้แล้ว ตอนนี้มีหน้าร้านแล้วด้วยอยู่ที่สยามซอย 5 นะครับ ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่เที่ยงถึง 3 ทุ่มและที่สำคัญอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Lloyd Style โดยการใช้โค้ด LLOYD นะครับเพื่อรับส่วนลด 100 บาท มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าคุณเนี่ยเหมาะกับตำแหน่งไหนในเกม League of Legends Wild Rift ผมจะพยายามบอกลักษณะการเล่นของแต่ละตำแหน่งคร่าวๆนะครับ ตำแหน่งแรกเลยนะครับ Solo Lane ตำแหน่งของคนเหงานั่นเองเหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบสุงสิงกับใครนะครับ มีโลกส่วนตัวอาจจะคิดถึงทีมเนี่ยแค่ตอนที่ตัวเองแพ้เลนหรือว่าต้องการความช่วยเหลือจริง ๆ เท่านั้น เป็นตำแหน่งที่ถ้าทีมแพ้นะครับก็จะแพ้ไปด้วย และเป็นตำแหน่งที่ แบกยากนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเลนนี้มักจะเป็นเลนที่โดน gank บ่อยที่สุด เพราะว่า gank ง่ายครับผม จะบวกกันตลอดแล้วก็เลนมันค่อนข้างจะยาวนะครับ ก็จะโดน gank บ่อยมาก แต่ถ้าทีมเสมออย่างเช่น ถ้าทีมเราเสมอกับอีกฝ่ายแบบสกอร์ 0-0-0 นะครับเลนโซโล่เนี่ยก็จะเป็นตัวตัดสินนะครับว่าใครจะชนะ จะเป็นคนทำเกมแล้วก็จะเป็นคนกดดัน map ได้ดีที่สุดนะครับ jungle เป็นตำแหน่งที่มีความรับผิดชอบสูงมากนะครับ แทบจะเป็นตำแหน่งที่กำหนดชัยชนะในเกมได้มากที่สุดละ สามารถเลือกฆ่าใครก็ได้ สามารถเลือกให้ใครเกิดก็ได้ และที่แปลกอย่างหนึ่งนะครับ คือคนไทยเนี่ยเกี่ยงเกี่ยงกันเล่นตำแหน่งนี้กันมากเลยนะครับ เพราะว่าอาจจะ ถูกขอความช่วยเหลือบ่อยเกินไปหรือเปล่า ถ้าเป็นต่างประเทศนะครับ อย่างประเทศจีนหรือว่าประเทศเวียดนามเนี่ยเขาจะแย่งกันเล่นเลย เพราะว่าเป็นตำแหน่งที่กำหนดชัยชนะด้วยตัวของเขาเอง mid lane เป็นเลนที่ต้องใช้สมองเยอะมากนะครับ เพราะว่าต้องดูทุกเลนไม่ว่าจะเป็นเลนโซโล่ เลนตัวเอง เลน jungle หรือว่าเลนดูโอ เพราะว่าจะเป็นตำแหน่งที่เชื่อมกับทุกๆเลน ต้องแยกประสาทได้ดี เลนไหนเลือดน้อยเนี่ยก็สามารถเดินเข้าไปฆ่าได้ หรือว่าเพื่อนกำลังจะโดนฆ่าเราก็สามารถไปซ้อนได้ และใครที่เล่นตำแหน่งนี้ผมบอกได้เลยว่าเหนื่อยครับ ยกเว้นแต่ว่าคุณจะเป็นแบบพวก ยืนติดเลน ยืนแช่เลนนะครับ อันนั้นก็จะไม่ค่อยเหนื่อยแต่ก็จะลำบากเพื่อนนิดนึง ADC เป็นตำแหน่งที่ทำ damage ได้เยอะที่สุดในช่วง late game หมายความว่าคนที่เล่น ADC เนี่ยหรือว่า AD Carry นะครับต้องเป็นคนที่รับแรงกดดันได้ดีในระดับหนึ่งที่จะเล่นตำแหน่งนี้ และเป็นตำแหน่งที่ต้องเล่นให้ดีไม่ว่าเกมจะแย่แค่ไหน หรือว่าเกมจะนำแค่ไหนคุณก็ต้องเล่นแบบธรรมดา normal แบบเดิมนะครับ ฟาร์ม creep มีของแล้วก็ต้องออกมายิงนะครับ เพราะว่าคุณเนี่ยคือตำแหน่งหลักในการทำ damage Support นะครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า Support คือต้องเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมให้เล่นสบายทุกวิถีทางเลย และลักษณะที่สำคัญที่สุดของคนเล่น Support นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ชอบศึกษาดูเกมนะครับ แล้วก็ชอบช่วยเหลือเพื่อน คราวนี้เรามาดูแต่ละสายการเล่นกันบ้างดีกว่านะครับ ของทุกตำแหน่งเลยเดี๋ยวผมจะวาดเป็นแผนผังให้ดูกันเลยดีกว่า เล่นโซโล่นะครับก็จะมีสาย fighter หรือว่าพวก damage คือตัวพวกนี้จะเน้นแบบ solo play เช่นแบบฟิโอราอลิเลียจะแบบเน้น solo queue นะครับ ใครเผลอก็จะดักฆ่าอยู่ในพุ่มนะครับ แล้วก็จะเกิดพอเกิดปุ๊บก็จะไม่มีใครอยู่เขาอยู่แล้วก็จะโชว์ยับนะครับ solo queue รัวๆส่วนสาย for team นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นพวกแท้งพวกทำ CC ให้กับเพื่อนนะครับ เช่นมอลไฟกากัสสายเนี่ยส่วนใหญ่จะมักจะไม่ค่อยเห็นในคนไทยสักเท่าไหร่นะครับ จะไปเห็นสาย fighter ซะมากกว่า สายต่อไปนะครับสายออราวคนเล่นแนวนี้นะครับก็จะเล่นได้หมดแต่ว่าไม่สุดสักทางก็คือจะเล่นพวก fighter ได้จะเล่นพวกแท้งได้ แต่ก็อาจจะไม่บรรลุของสายนั้นๆ คือแต่ละสายมันก็จะมีศาสตร์ที่แบบลึกเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ มันจะไม่สุด ส่วนสายสุดท้ายนะครับสาย split สายนี้ก็จะยากที่สุด จะคล้ายกับพวกสาย fighter แต่ว่า จะแตกต่างกันนิดนึง คือสาย fighter เนี่ยบางทีอาจจะมา jam fight อาจจะไปดักฆ่าคนเดียว แต่ว่าสาย split จะยากมาก เพราะว่าต้องดูทั้งตัวเองและเพื่อนร่วมทีมนะครับว่าอยู่ใน position ที่ดีไหม ถ้าอยู่ใน position ที่ดีเราสามารถดันสูงได้ พอดันปุ๊บก็จะสร้างแรงกดดันให้กับ map อย่างสูงนะครับ สายนี้เนี่ย น่าจะแบกสบายที่สุดนะครับ ตัวละครก็จะเป็นพวกคามิลฟิโอราแจ็คอะไรพวกนี้ เดี๋ยวเรามาดูสายของ jungle กันบ้างดีกว่านะครับ สายของ jungle เนี่ยก็จะมี 2 สายก็คือสาย tank กับสาย damage สาย tank เนี่ยก็จะเป็นแบบ for team เก็บ object หนักๆนะครับ พวกแบบนูนูพวกวายอะไรแบบนี้ชงให้เพื่อนเกิด แล้วก็ตัวเองเป็นแท้งทำจังหวะนะครับ ให้เพื่อนเล่นง่าย สายเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมักไม่ค่อยเห็นในคนไทยเหมือนกัน ส่วนสาย damage นะครับ หรือว่า สายที่แบบโชว์ solo carry อะไรแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นพวกลีซินคาซิกเกรฟคือสายเนี้ยคนที่เล่นส่วนใหญ่มักจะมีความมั่นใจในตัวเองสูงมากนะครับ แล้วก็มักจะแบกได้นะผมเชื่อแบบนั้น แล้วก็สายนี้นะครับก็มันจะเก็บตกไม่ค่อยให้ kill ใคร แต่ว่า ถ้าโหดก็โหดไปเลย แต่ว่าถ้าไม่เกิดเนี่ยเพื่อนก็จะเล่นยาก mid lane ส่วนมากจะแบ่งเป็น 2 สไตล์การเล่นนะครับ แต่จริงๆแล้วมันแยกได้เยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง mage burst mage control mage นู่นนี่นั่น assassin อะไรแบบนี้มันแยกได้เยอะ แต่ว่าผมจะพูดแบบให้เข้าใจง่ายๆแล้วกันก็คือ 2 สายก็จะมีสาย roam กับสายฟาร์มนะครับ สาย roam เนี่ยก็จะเน้นเดินเกมช่วยเพื่อนช่วยทำเกมนะครับ แบบ jungle เดินไปไหนเราก็ไปด้วย jungle ไปทำเกมไปฆ่าใครก็เดินไปแจมด้วย ส่วนอีกสายหนึ่งสายฟาร์มเนี่ยก็จะเป็นฟาร์มไปเรื่อยๆ เอาตัวเองเกิดนะครับ อย่างเช่นพวกซิก พวกไดนาอะไรพวกนี้นะครับ ก็ฟาร์มฟาร์มแล้วพอ late game ก็แบก เดี๋ยวยกตัวอย่างสาย roam กันนิดนึงนะครับ สาย roam ก็จะเป็น อย่างเช่น อาริ Roam แบบ Assassin ก็จะเป็นเซตฟิตอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็จะมีสาย For Team เซราฟินกาลิโออะไรแบบนี้ ส่วนพวกฟาร์มก็จะหลายตัว มากๆใน Wild Rift นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆก็ซิกไดนาแหละADC นะครับ หรือว่าตำแหน่ง AD Carry ที่ทุกคนชอบกันนั่นเอง ก่อนอื่นเลยเรามาพูดถึง basic ที่สุดของ ADC กันก่อนเลยดีกว่า คือเข้ามาฟาร์มเฉยๆนะครับ ไม่สู้เลน รอวัดทีม ไม่สู้เลนนี่หมายความว่าแบบนั่งเคลียร์ minion อย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็จะไม่จัดอยู่ในสายนะ อ่ะเพราะว่ามันเป็น basic ที่สุดของการเล่น ADC ถูกปะ <laughs> หลักๆแล้วนะครับ ADC เนี่ยก็จะแบ่งเป็น 2 สายก็คือสายฟาร์มเป็นขั้นกว่าของ basic ADC ข้อดีก็คือถ้าเพื่อนในทีมเก่ง แบบตำแหน่ง mid lane ตำแหน่ง jungle ชนะ แล้วก็สายนี้ก็แค่ฟาร์มฟาร์มไปรออยู่ใน position ที่ดี แล้วก็ช่วยยิงก็ auto win ครับ ง่ายๆ ส่วนอีกสายนึงก็จะเป็นสายตบเลนนะครับ จะสร้างความได้เปรียบให้กับเกม สามารถเดินเกมจากจุดนี้ได้ แล้วก็เป็นเหมือนแบบสาย outplay นะ ที่ทำอะไรแบบคาดไม่ถึง อยู่ในสถานการณ์เลวร้ายก็ไปดักตบใครสักคนแล้วก็ หรือว่าพุ่งไปยิง ADC ฝ่ายตรงข้ามแบบเล่นเปรี้ยวๆ อาจจะทำทีมแพ้ แต่ก็ สามารถสร้างช็อตปาฏิหาริย์ได้เยอะนะ ผมค่อนข้างจะชอบ ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับ ADC นะครับ หลายๆ คนที่ดูแข่งแล้วไปเห็นนักแข่ง ADC ทำ CS แบบ โอ้โหโอ้โห แบบ CS เยอะเยอะมาก มันเกินเวลา มันทำได้ยังไง ไปเสก minion มาฟาร์มหรือเปล่า ADC คนนี้เนี่ยแบบเก่งสุดๆ นี่แหละครับ ADC ที่แบบทุกคนควรจะเป็น เพราะว่าไม่เคยเห็นใน rank มาก่อนแบบตื่นตาตื่นใจนะครับ CS นำเวลาแบบเวอร์มาก และสาเหตุที่ไม่ค่อยได้เห็น ADC แบบนี้ใน rank ไม่ใช่เพราะว่า rank เนี่ยไม่มีคนเก่ง แต่เป็นเพราะว่ามันเป็นแผนการเล่นของทีมเขานะครับ ที่ทีมเขาพร้อมใจจะเททรัพยากรให้กับ ADC คนนี้คนเดียว หรือว่า ตำแหน่งอื่นเนี่ยอยากจะให้ ADC คนนี้เนี่ยแบกนะครับ นึกภาพออกใช่ไหมครับ ก็คือจะ ให้ minion ไปฟาร์มเลย เดี๋ยวนายฟาร์ม2เลนไปเลยนะ ฟาร์มเลนตัวเองแล้วก็ฟาร์มเลนเราด้วยอะไรแบบนี้ คือนึกออกใช่ไหมครับสองฝั่งเนี่ยมันจะมีทรัพยากรเท่ากันแบบ ฝั่งหนึ่งมี100นะครับ อีกฝั่งหนึ่งมี100แล้วก็อาจจะแบ่งให้ ADC 80 อีกฝั่งหนึ่งแบ่งให้ ADC 50 อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ต้องมีคนใดคนหนึ่งนะครับที่ยอม CS ตก อาจจะเป็น jungle ที่ไม่ยอมฟาร์มป่า หรือว่าอาจจะเป็น solo lane ที่ไม่ยอมฟาร์มเลนไกลนะ ก็จะโยนให้กับ ADC เทคนิค CS ตามเวลานะครับ CS ให้ได้ตอนต้นเกมเยอะๆนะครับ ไม่ควรพลาดเพราะว่ามันจะทำให้ timing ของเราเนี่ยเป๊ะ พอเรา timing เป๊ะปุ๊บเนี่ย ก็จะมี item แบบว่าชิ้นใหญ่มาชิ้นหนึ่งแล้วมันจะ last minion ง่ายแบบเคลียร์ minion ง่าย พอหลังจากนั้นนะครับเราก็สามารถฟาร์มได้ทุกที่แล้วครับ อันนี้คือเทคนิคของ ADC แต่ว่าถ้าต้นเกมพลาดเนี่ยมันก็จะยากนะครับ เพราะว่า timing ในการซื้อของอะไรแบบนี้มันก็จะไม่เป๊ะ ก็พยายามอย่าพลาดต้นเกมนะ เวลาเล่น ADC Support นะครับจริงๆมันก็มีหลายสายแหละ แต่ว่าผมอยากจะยกตัวอย่างให้แบบเข้าใจง่ายที่สุดเลย นั่นก็คือ sup tank กับ sup buff ละกันนะ sup tank ก็จะเป็นพวกตัวรับ damage ชงจังหวะให้กับทีมทำ CC คอยเปิด map คอย face check คอยทำอะไรทุกอย่างให้เพื่อนเล่นง่ายนะครับ เช่นพวกบรอมอลิสตาลีโอนาสายนี้จริงๆในการแข่งขัน LoL Wild Rift เนี่ย ส่วนใหญ่มักจะทำให้ชนะง่ายกว่า เพราะว่าผมรู้สึกว่าเวลาที่ sup tank นะครับ เดินเข้าไปรับ skill สำคัญสำคัญมา แล้วก็กด gargoyle item ช่วยเหลืออะไรต่างๆนะครับ จะทำให้ตัวของเขาไม่ตายแล้วก็รับ damage ไปแล้วทำให้ carry ทั้งหมดของเราเนี่ยเล่นง่าย ส่วน sup buff นะครับ ส่วนใหญ่ที่เราเคยเห็นจะเป็นแนวอยู่แบบด้านหลัง ADC ทั้งๆที่จริงเนี่ยมันสามารถช่วยแบบข่มเลนได้นะครับ sup แนวนี้นะ ก็จะคอยเสริมสร้างสถานะต่างๆนะครับให้กับ ADC ของเราเนี่ยเก่งขึ้น แข็งแกร่งขึ้นยกตัวอย่างที่แบบเห็นภาพชัดที่สุดเลยนั่นก็คือลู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 เนี่ยผมว่าเป็น sup buff ที่โหดที่สุดณตอนนี้ละ เวลาที่กด 3 กด 2 ใส่ AD Carry นะครับ ถ้า AD Carry เป็นแบบพวก Hyper แบบโหดจัดๆในช่วง late game พวกจิงพวกเวนอะไรแบบนี้นะครับลูลูเนี่ยน่าตอบโจทย์ที่สุดละคือแบบ ADC เราไม่ตายด้วยแล้วก็ยิงแรงขึ้นด้วยนะครับพริ้ว ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับซีรีส์ครบเครื่องเรื่อง LoL Wild Rift ซีรีส์เดียวที่จะทำให้คุณเข้าใจ LoL Wild Rift แบบลึกซึ้งจากระดับมือใหม่ไปจนถึง rank ระดับสูงเลย คุณเป็นสายไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ EP ต่อๆไปใครที่ชอบคลิปแบบนี้ ก็อย่าลืมสนับสนุนด้วยการกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย